สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ TOPROPE นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาสู่คอนเทนต์ใหม่ ผม Paksa TOPROPE นะครับ จะพาทุกคนเดินทางตามชีวิตของ Daniel Bryan Daniel Bryan นะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ การเป็นนักมวยปล้ำของเขาเนี่ยมีโทชิอากิคาวาดะนะครับ แล้วก็มิซุฮารุมิซาวะเนี่ยกับวิลเลียมลีเกิลเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นนักมวยปล้ำ เขาใช้สไตล์การปล้ำของดีนมาเลนโกนะครับ แล้วก็คริสเบนวาเป็นต้นแบบในสไตล์การปล้ำของเขาเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้เพิ่มบราซิเลียนยูยิสูนะครับลงเข้าไปในสไตล์การปล้ำเพื่อเพิ่มเอกลักษณ์ในการปล้ำของตัวเอง มีใครรู้บ้างครับว่า Daniel Bryan เนี่ยเคยเข้ามาใน wwe มาก่อน ในช่วงที่ยังเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับ Daniel Bryan เนี่ยได้เข้ามาอยู่ในค่ายพัฒนาทักษะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ โดยได้รับการฝึกสอนจากวิลเลียมลีเกิลนะครับ และปล้ำอยู่ใน เอ็ม ซี ดับเบิลยู ในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายพัฒนาทักษะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในขณะนั้น หลังจากที่ปล้ำอยู่ สิบแปด เดือนนะครับ Daniel Bryan ก็ถูกปล่อยตัวออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ หลังจากนั้น Daniel Bryan ในชื่อของ American Dragon นะครับ ก็ได้ขึ้นปล้ำใน New Japan ProWrestling และได้แชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Junior Heavyweight Tag Team Champion หลังจากนั้นเนี่ย Daniel Bryan ได้ขึ้นปล้ำใน Ring of Honor ครับในปี สองพันสอง จนกระทั่งเขาเนี่ยได้เป็นแชมป์ อาร์ โอ เอช World Champion หรือก็คือแชมป์โลกของ Ring of Honor นั่นเอง ในปี สองพันสิบห้า ครับ หลังจากครองแชมป์อยู่นาน สิบห้า เดือน Daniel Bryan ก็เสียแชมป์และพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ในปี สองพันเก้า ครับ Daniel Bryan ได้เข้ามาร่วมรายการของ wwe เอ็น เอ็กซ์ ที และการขึ้นปล้ำแมตช์แรกของเขานะครับ ก็แพ้ให้กับแชมป์โลกในตอนนั้นอย่างคริสเจริโก เขายังคงพ่ายแพ้เรื่อยมาครับ จนสกอร์ของเขาเนี่ยกลายเป็น ศูนย์ต่อห้า ในที่สุดครับ Daniel Bryan ก็ได้รับชัยชนะครั้งแรกของตัวเอง ด้วยการเอาชนะซานติโนเมเรล่า แต่หลังจากนั้นเนี่ย Daniel Bryan ก็ตกรอบใน เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ ตามบทบาท แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Daniel Bryan ถูกไล่ออกจาก wwe จริงๆครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเอาเนคไทไปรัดคอคู่ต่อสู้ wwe จึงจำเป็นต้องไล่เขาออกนะครับ เพราะว่ามีสปอนเซอร์ร้องเรียนมาเกี่ยวกับความรุนแรงในเรื่องนี้ ทำให้ Daniel Bryan เนี่ยต้องถูกไล่ออกจากสมาคม แต่ทว่าผ่านไป หนึ่ง ปีครับ ในปี สองพันสิบ เขาได้กลับมาอีกครั้งใน SummerSlam Daniel Bryan กลายเป็นสมาชิกคนที่ เจ็ด ที่ออกมาสู้กับ Nexus แล้วก็ได้ปล้ำใน wwe อีกครั้ง ต่อมาใน Night of Champion ปี สองพันสิบ ครับ Daniel Bryan ได้แชมป์ United States Champion เป็นครั้งแรกโดยการเอาชนะ The Miz ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใน Money in the Bank Daniel Bryan เนี่ยได้ปล้ำใน Money in the Bank และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับ และได้กระเป๋า Money in the Bank จนก้าวเข้าสู่หนทางของการเป็นแชมป์โลก หลังจากเวลาผ่านไปใน ที แอล ซี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Daniel Bryan คว้าแชมป์โลกด้วยการ Cash In แชมป์โลกกับ Big Show จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้กลายเป็นแชมป์โลกสมัยแรกนะครับ ส่งผลให้เขากลายเป็นนักมวยปล้ำจาก เอ็น เอ็กซ์ ที คนแรกที่ได้แชมป์โลกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในช่วงของ Raw เดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง นะครับ Daniel Bryan และเคนถูกโหวตให้กอดกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ตามการโหวตของคนดูครับ ทำให้ทั้งคู่เนี่ยจำใจจะต้องกอดกัน หลังจากนั้นทั้งคู่ถูกจับคู่แท็กทีมกันครับ ถึงแม้จะไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่ทั้งคู่ก็เอาชนะ The Prime Time Player ไปได้ จนกลายมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่สามารถเอาชนะโคฟี่คิงสตันและอาร์ทูธไปได้ จนกลายเป็นแชมป์แท็กทีมใน Night of Champions ปี สองพันสิบสอง ครับ และจบด้วยการเสียแชมป์ใน Extreme Rules สองพันสิบสาม หลังจากที่ครองแชมป์มายาวนานถึง สองร้อยสี่สิบห้า วัน ใน Night of Champions ปี สองพันสิบสาม นะครับ Daniel Bryan เอาชนะ Randy Orton จนกลายมาเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion อีกครั้งนะครับ แต่ว่าก็โดนยึดแชมป์ไปใน Raw คืนถัดมานะครับ โดยกลุ่มของ Authority โดยข้อกล่าวหาว่าร่วมมือกับกรรมการในการโกงการปล้ำ สุดท้ายใน Hell in the Cell ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็เลยเป็นการล้างตาระหว่าง Daniel Bryan และ Randy Orton นะครับ โดยมีชอนไมเคิลเป็นกรรมการพิเศษ แต่ทว่าชอนไมเคิลนะครับอัด Daniel Bryan ด้วย Sweet Chin Music เพราะเข้าใจผิดว่า Daniel Bryan เนี่ยกำลังทำร้ายเพื่อนของเขา Triple H ก็เลยใส่ Sweet Chin Music กับ Daniel Bryan ไป หลังจากนั้นนะครับชอนไมเคิลได้ออกมาขอโทษ Daniel Bryan อย่างเป็นทางการ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย Daniel Bryan ก็ใส่ Yes Lock จนชอนไมเคิลร้องระงมไปนะครับใน WrestleMania สามสิบ Daniel Bryan ได้ขึ้นปล้ำกับ Triple H ครับ โดยผู้ชนะจะได้สิทธิ์เข้าชิงแชมป์ในคู่เอกในคืนนั้น Daniel Bryan สามารถเอาชนะ Triple H ไปได้ แล้วก็คว้าสิทธิ์ในการเข้าร่วมแมตช์ชิงแชมป์ซึ่งเป็นคู่เอกใน WrestleMania สามสิบ ในตัวแมตช์จะมี Randy Orton Batista แล้วก็ Daniel Bryan นะครับ สุดท้ายเนี่ย Daniel Bryan สามารถเอาชนะไปได้และครอบครองแชมป์เส้นใหญ่ทั้งสองเส้นพร้อมกัน ต่อมาใน Raw พฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ นะครับ Daniel Bryan ได้รับบาดเจ็บที่คอจนไม่สามารถออกแรงได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ หลังจากที่ป้องกันแชมป์แล้วใน Money in the Bank เนี่ย Authority ครับก็เข้ามายึดแชมป์ของเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดช่องทางให้เขาได้ไปรักษาตัวนะครับ ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากที่เขาผ่าตัดคอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่แขนของเขายังคงไร้ความรู้สึกและไม่สามารถออกแรงได้ หมอลงความเห็นว่าเขาอาจจะต้องผ่าตัดเป็นรอบที่สอง และครั้งนี้เขาอาจจะกลับมาปล้ำไม่ได้อีกเลย Daniel Bryan หลีกเลี่ยงการผ่าตัดและเลือกที่จะไปกายภาพฟื้นฟูแทน ซึ่งได้ผลทำให้เขาสามารถกลับมาปล้ำได้อีกครั้ง พร้อมกับอาการแขนที่อาการดีขึ้นอย่างมากนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบห้า Daniel Bryan ถูกถอดออกจากทัวร์ของยุโรป ด้วยสาเหตุที่ว่าไม่ผ่านการรับรองของแพทย์ Daniel Bryan ไม่ได้ปรากฏตัวในจอทีวีเลยสักพักหนึ่ง ก่อนที่จะกลับมาบอกกับทุกคนว่าเขานั้นจะต้องเลิกปล้ำ ไม่นานหลังจากนั้น Daniel Bryan ก็เข้ามาอยู่ใน wwe ด้วยฐานะของผู้จัดการทั่วไปของ SmackDown ในปี สองพันสิบแปด เดือนมีนาคมนะครับ Daniel Bryan เนี่ยกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งในฐานะของนักมวยปล้ำ ทำให้เขาเนี่ยโดนลุมกระทืบจากเควินโอเว่นแล้วก็เซมิเซน ซึ่งเขาได้ไล่ออกในฐานะของผู้จัดการทั่วไปของ SmackDown ก่อนหน้านี้ และมีเรื่องราวการจนจบ WrestleMania สามสิบสี่ นะครับ Daniel Bryan ยังคงปล้ำเรื่อยมาจนกระทั่ง turn heel และได้กลายเป็นตัวร้ายของสมาคมนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยการเตะพาหมากและคว้าแชมป์ wwe จาก เอ เจ Styles เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น The New Daniel Bryan Daniel Bryan ยังคงครองแชมป์เรื่อยมาจนสุดท้ายเสียแชมป์ให้กับโคฟี่คิงสตันใน WrestleMania สามสิบห้า หลังจากเสียแชมป์ให้กับโคฟี่คิงสตันแล้วเนี่ย Daniel Bryan ก็มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับทำให้หายหน้าหายตาไปจากจอพอสมควร หลังจากนั้นเขากลับมาปล้ำจนถึง Elimination Chamber ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และสามารถเอาชนะจนคว้าสิทธิ์ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเพื่อที่จะชิงแชมป์ Universal จากโรมันเรน แต่ทว่าสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปนะครับ เขาได้รีแมตช์อีกครั้งใน Fastlane ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็โดนเอจเข้ามาอัดระหว่างแมตช์ทำให้แมตช์นั้นเนี่ยไม่มีการตัดสินผลแพ้ชนะ ด้วยความดิ้นรนของเขานะครับ เขาก็ได้เข้าไปชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งใน WrestleMania สามสิบเจ็ด เป็นแมตช์สามเศร้าของ Edge Daniel Bryan แล้วก็ Roman Reigns ในแมตช์นี้นะครับ Daniel Bryan ก็ยังพ่ายแพ้แล้วก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ Universal มาไว้ได้นะครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ไปแล้วนะฮะ Daniel Bryan ก็หันมาผลักดันเซซาโรแทน แต่ใน SmackDown นะครับ เขาได้โอกาสชิงแชมป์อีกครั้ง โดยมีอาชีพเป็นเดิมพัน น่าเสียดายที่เขายังคงพ่ายแพ้และต้องออกจากสมาคมนี้ไปนะครับ สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย Daniel Bryan หมดสัญญากับทาง wwe เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปขึ้นปล้ำที่ไหนอย่างไร การไม่ต่อสัญญาของ Daniel Bryan ส่งผลให้ wwe เจรจาอย่างหนักกับทางของ New Japan ProWrestling เนื่องจากมีคนคิดว่า Daniel Bryan นะครับอยากจะขึ้นปล้ำให้กับ New Japan ProWrestling ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย Daniel Bryan จะขึ้นปล้ำที่ไหนอะไรยังไงต่อไปนะครับสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีอะไรพูดถึง Daniel Bryan เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมทุกคนจะตอบแล้วก็แชร์กันนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมาก เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ